วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบารมีส่องหล้าต่อยอดการพัฒนาสตรีไทย ณ ทรูไอคอนฮอลล์ ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร